ร้อมรับจองด้วยซึ่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่7.1ล้านบาทเท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะพบกับซูเปอร์คาร์บายนชาชัยแล้วนะคะคลิปนี้นะคะเราจะพาชม ปอร์เช่ไทยคันนั่นเองนะคะซึ่งเป็นรถไฟฟ้า100%เซจเนอเรชันแรกเลยนั่นเองนะคะและรถศูนย์นะคะก็มาแล้วนะคะคันแรกของไทยนั่นเองนะคะสีเจนเนอเรช e นบลูเมทัลลิกนั่นเองนะคะซึ่งสวยมากๆเลยและราคาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะอยู่ที่7.1ล้านบาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าภายนนอกภายในมีออปชั่นอะไรบ้างบอกเลยค่ะว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับปอร์เช่ไทคารนะคะรถยนต์ไฟฟ้า100%เจ e r a เ i o นอเรชันแรกของปอร์เช่เลยนะคะที่ทำมานะคะต้องบอกเลยว่าดีไซน์ที่เขาออกแบบนะคะใกล้เคียงกับต้นฉบับปรตไทอที่เป็นมิชชั่น E เลยนะคะโดยเฉพาะไฟหน้าของเขานั่นเองค่ะตัวโชว์คันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นปอร์เช่ไทการ์เทอร์โบนะคะซึ่งสีนะคะก็จะเป็นสีเจนเนนบลูเมทันั่นเองค่ะ และแน่นอนครัว่า ราคาเปิดตัวนะคะสำหรับรุ่นไทคานนะคะซึ่งมีทั้งหมด3รุ่นด้วยกันนะคะและราคาค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าร้องว้าวกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับรุ่นแรกเลยนะคะก็คือปอ r s เช e t a คา a n 4s นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่7.1ล้านบาทนะคะแล้วก็รุ่นต่อมานะคะก็เป็นรุ่นไ a คา a n เ u r b o บนั่นเองค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่9.9ล้านบาทนั่นเองค่ะและรุ่นสุดท้ายนะคะรุ่นสูงสุดเลยนะคะก็คือ ปอร์เช่ไทยคาน Turbo ์โนั่นเองนะคะซึ่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่11ล้านเจ็เท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูและตกแต่งจับจองกันได้เลยะคะ่ะเรามาดูกันที่ไฟหน้ากันก่อนนะคะซึ่งเป็นไฟหน้า PDLs p l u s นะคะเป็น Magic Beam นั่นเองนะคะเป็นไฟหน้า LED 4จุดที่เป็นเอกลักษณ์ของ Porsche ทุกรุ่นเลยนะคะ ตามด้วยช่องดักอากาศ Air Intake นะคะที่เขาเนี่ยทำลงมานะคะออกแบบมาเพื่อให้มันดูมีความเป็น Mission E หรือว่าเป็นคอนเซปต์ Concept แห่งโลกอนาคตนั่นเองนะคะซึ่งโดยรวมเนี่ยทำออกมาได้สวยมากๆและก็ใกล้เคียงกับต้นฉบับของคอนเซปต์มากๆเลยค่ะในส่วนของล้อนะคะก็จะเป็นล้อขนาด21นั่นเองนะคะซึ่งล้อลายนี้นะคะมีชื่อเรียกว่าลายมิชชันอีนั่นเองนะคะซึ่งชื่อนี่ตรงกับคอนเซปต์มากๆเลยนะคะ ตามด้วยเบคคาลิปเปอร์ที่เป็นสีขาวนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในที่ในส่วนของการเปิดชาร์จนะคะก็คือวิธีการเปิดก็ง่ายๆค่ะเราเพียงแค่แตะด้านท้ายนะคะเขาก็จะเปิดออกมาให้แล้วนะคะซึ่งการออกแบบดีไซน์นะคะเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาเหมือนกับตัว9 9 2นั่นเองนะคะโดยเฉพาะที่เปิดประตูนะคะที่จับเปิดประตูตรงนี้นะคะจะมีความเป็น9 9 2มากๆเลยค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของเขาก็คือจะเป็นรถสปอร์ตสีประตูนะคะและในส่วนของหลังคาแก้วนะคะก็คือจะเป็นพารามิรูฟิกนั่นเองนะคะก็คือจะเป็นหลังคาแก้วที่ไม่สามารถเปิดได้นั่นเองคะ่ะภายนอกนะคะเราจะมองไม่เห็นจากด้านนอกนั่นเองจะดูมืดน,นะคะแต่ว่าด้านในถ้าเรามองออกไปเนี่ยจะทําให้ทัศนวิสัยเนี่ยดูกว้างขึ้นนั่นเองคะ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่องเก็บของด้านท้ายนะคะเวลาเราเปิดนะคะเราก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่จะเป็นช่องเก็บของนะคะเรามีของใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าจุของได้เท่าไหร่นะคะค่ะแล้วตอนปิดนะคะเราก็กดปุ่มตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะถ้าจะล็อกเลยก็กดฝั่งนี้แต่ว่าถ้าเราจะปิดเฉยๆเราก็กดฝั่งนี้นะคะเป็นการใช้งานที่ง่ายมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของภายในกันนะคะภายในนี้เขาออกแบบมาให้ดูหรูหรา้ํำสมัยมากๆเลยค่ะ ซึ่งเขาจะออกแบบมาให้เรียบหรูมากที่สุดให้มีความเป็นคอนเซปต์ของรถแห่งอนาคตนั่นเองนะคะในส่วนของประตูข้างๆนะคะก็ยังมีความเป็นเหมือนอรุ่นอื่นๆนั่นเองนะคะโดยเฉพาะในส่วนของเบาะเมมโมรีนะคะที่เราสามารถเซตติ้งได้3แบบเลยค่ะแล้วก็ลำโพงที่ให้มานะคะก็จะเป็นลำโพงโบส e นะคะของตัวไทคอนเทอร์โบนั่นเองค่ะซึ่งให้มาก็จัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะก็คือจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับ18ทิศทางนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะให้มานี้บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่ามากๆเลยซึ่งภายในนะคะก็คือทั้งคอนโซลทั้งเบาะไฟฟ้านะคะแล้วก็ประตูนะคะล้วนเป็นหนังแท้นะคะเป็นหนัง smooth leather นั่นเองนะคะซึ่งให้ทัชชิ่งแบบนุ่มนวลนั่นเองค่ะในการนั่งนะคะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนเราได้วาปไปในโลกอนาคตเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะซึ่งต้องบอกเลยค่าว่าจับได้แบบนิ่มนวลมากๆเลยนะคะเป็นพวงมาลัยหนังแท้แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะมีมันติฟังก์ชันก็คือสามารถออกคําสั่งได้เราสามารถกดรับสายกดวางสายสามารถที่จะ,ะเพิ่มวอลลุ่มเพลงสามารถที่จะดูสเตตัสต่างๆตรงหน้าจอว่าเราแบบว่า จะไปมีเดียไปดรฟฟโหมดอะไรยังไงนะคะแล้วจุดที่ไม่พรีเซนต์ไม่ได้เลยนั่นก็คือตัว s p o ร์ตโคโนนั่นเองนะคะ Sport ตโค o น่แพ็กเกจซึ่งมาพร้อมกับนาฬิกานะคะซึ่งเป็นซิกเนเจอร์ของ Porsche เลยนะคะจุดเด่นของเขาก็คือเราสามารถที่จะสวิตช์โหมดผ่านตรงนี้ได้นะคะเราเลือกได้เลยค่ะเวลาเราหมุนเนี่ยเห็นไหมคะเขาก็จะไปโหมด Sport ไปโหมด Normal Sport ์ตสปอร์ตพาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยค่ะซึ่งหน้าปัดของเขานะคะก็ เป็นหน้าปัดที่เขาออกแบบมาเป็นรถแห่งอนาคตนะคะแต่ว่าในเรื่องของการออกแบบของหน้าปัดเนี่ยเขายังคงความคลาสสิกถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะปรับให้ดูเป็นเหมือนรถอนาคตแต่ว่าก็ยังคงความคลาสสิกให้เหมือนกับหน้าปัดตัว9ก้าหนนั่นเองค่ะส่วนของหน้าจอนะคะซึ่งหน้าจอตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นโฉมใหม่ฟอร์แมตใหม่เลยนะคะซึ่งจะแตกต่างจาการุ่นอื่นโดยสิ้นเชิงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟอร์แมต นะะในเรื่องของการเซตติ้งต่างๆนะคะรูปแบบโฉมใหม่หมดเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การใช้งานคร่าวๆนะคะก็คือเราสามารถที่จะดูนิวเกเตอร์ได้นะคะว่าเรายจะไปที่ไหนยังไงนะคะการใช้งานก็จะง่ายมากเส้นทางได้เลยค่ะว่าเราจะไปที่ไหนพิมพ์ได้เลยค่ะ ในส่วนของหัวข้อคานะคะก็คือจะมีในส่วนของไดร์โหมดจะมีอยู่5โหมดนะคะก็คือมีรันช์มีนอร์มัลมีสปอร์ตสปอร์ตพลัสนั่นเองนะคะซึ่งเราสามารถปรับได้เลยค่ะว่าเราชอบความเร็วมากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้คือในส่วนของแชสซีค่ะที่เราสามารถปรับโชคให้นิ่มให้เฟิรม์มแล้วก็เฟิร์มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเข้าโคง้งในเรื่องของการขับขี่ให้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการายกถุงลมนะคะก็คือมีทั้งหมด4ระดับเลยมีแบบ low lower ม medium มี lift นั่นเองนะคะเราเลือกได้เลยนะคะเราสามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะว่าอยากจะให้ฝั่งนี้เย็นเท่าไหร่หนาวเท่าไหร่นะคะนี้เราสามารถที่จะดูค่าแบตเตอรี่ได้เลยนะคะการทัชของเขาเนี่ยมันไม่ได้ว่าทัชสะทีเดียวมันเหมือนเป็นกึ่งทัชกึก่งกดนะคะนี่ก็จะสามารถบอกค่าแบตเตอรี่ได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือเปิดฝากระปโปรงรถนะคะแล้วก็จะมาเปิดผ่านตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะคอนโทรลได้เลยนะคะว่าเราจะเปิดด้านไหนยังไงบ้างนะคะในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่าช่องวางแก้วนะคะวางแก้วน้ําใส่ได้2ใบเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะก็เราก็สามารถใส่ของได้ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยแล้วก็จะมีจุดชาร์จนะคะเป็นเป็นไทซีนะคะ2จุดนั่นเองค่ะ ในส่วนของอาภายในนะคะที่มองหลังคาแก้วขึ้นไปนะคะก็จะดูสว่างดูทัศนวิสัยดูกว้างยิ่งขึ้นซึ่งคำถามก็คือว่าเอ๊แล้วมันร้อนไหมนะตอนกลางวันบอกเลยค่ะว่าไม่ร้อนค่ะเพราะว่ากระจกตรงนี้เราผ่านการทดลองวิ่งกลางแดดมาแล้วทั้งวันนะคะซึ่งไม่มีปัญหาในเรื่องของอุณหภูมิตอย,ย่างใดนะคะถ้ากังวลน,นะคะลูกค้าก็สามารถที่จะติดฟิล์มได้ค่ะตรงนี้นะคะก็คือหัวบาะนะคะก็จะปัม๊ม ด้วยโลโก้เทอร์นะคะในตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นสีที่นั่งนั่นเองนะคะเราสามารถที่จะเลือกออปชันเป็นสีบวกหที่นั่งได้นะคะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็น uh, ในส่วนของที่ชาร์จโทรศัพท์2จุดนะคะเป็นไทซ C อีกแล้วค่ะในส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็น uh, ที่ปรับอุณหภูมินะคะก็คือปรับได้โฟโซนนั่นเองนะคะซึ่งการใช้งานของเขานะคะก็คือจะน้นในเรื่องของการ รับอุณหภูมิซะมากกว่านะคะตอนนี้คะ่ะไอวีก็มาอยู่ที่ด้านท้ายของไทยคานนะคะต้องบอกเลยคะ่ะว่าอยู่ในระดับที่นั่งได้ค่อนข้างสบายเลยนะคะเพราะว่าในความกว้างของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณาไม่เท่าพานาเมลราแต่ก็ไม่ได้สั้นเท่าก้าหนึ่งน,น,น,นั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปแฮงเอาท์หรือไปด้วยกัน4คนเนี่ยก็บอกเลยคะ่ะว่าสบายๆเลยคะ่ะสําหรับรถสปอร์ตซีดานคันนี้ไทยคานเอาอยู่คะ่ะ ตอนนี้ก็คือเรามาดูกันในส่วนของช่องเก็บของด้านหน้านะคะช่องเก็บของด้านหน้านะคะก็อยู่ในระดับที่ว่าใส่ของได้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะเราสามารถที่จะใส่พวกช้อปปิ้งแบ็กใส่กระเป๋าใบกลางได้สบายๆเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการรีวิวตัวไทคานเทอร์โบนะคะต้องบอกเลยของว่าราคาที่เปิดมาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะซึ่งราคาเนี่ยมีทั้งหมด3มรุ่นนั่นเองนะคะก็คือตัว4 s รอยูที่7.1นะคะถ้าเป็นเทอร์โบจะอยู่ที่9.9แต่ถ้าเป็นเทอร์โบ S อเนี่ยจะอยู่ที่11.7นั่นเองนะคะ รีบจับจองนะคะใครที่สนใจรถไทยคานนะคะสามารถติดต่อไอวีที่เบอร์โทรนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไอวี IV ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ